ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลย เวลาเราหิวข้าวเนี่ยความรู้สึกหิวมันจะมาก่อนนะความรู้สึกมันมาจากจิตนะครับ ความรู้สึกมาปุ๊บแล้วยังไงครับกายก็ต้องเดินไปเข้าครัวใช่ไหมครับไปทำกับข้าวมาทานเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ จิตก็คือจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของเรานะฮะ จิต กายก็คือเนี่ยครับกายหยาบของเรานะครับมีหูตาจมูกเรานี่แหละมีแขนมีขาเนี่ยเขาเรียกว่ากายนะครับกายหยาบ กายหยาบ กายหยาบถ้าตายลงไปแล้วนะครับก็ไปเผาก็เป็นเพียงขี้เถ้า แต่ว่าจิตใต้สำนึกเขาก็จะไปเกิดใหม่เนี่ยฮะจิตกับกายเขาจะทำงานไม่เหมือนกันนะฮะ จิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกนี่จะไม่มีวันตายนะ ไปเกิดใหม่เรื่อยๆนะครับไปเกิดใหม่เรื่อยๆถ้ายังมีกรรมอยู่ไปเกิดใหม่เรื่อยๆนอกจาก เป็นพระอรหันต์นะครับถึง ไม่ได้เกิดแค่นั้นเองนะฮะก็ท่านก็อยู่ สวงสวรรค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะอันนี้ตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อในพระพุทธศาสนาเนาะนะฮะ ส่วนกายนะครับถ้าไปเผาแล้วก็เป็นเพียงขี้เถ้าเท่านั้นเองมันไม่มีอะไรนะฮะ ทำไมถึงว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตเนี่ยสามารถสั่งกายได้สั่งได้ทุกอย่างเลยนะฮะ จนมีคอร์ส อะไรนะ hypnosis hypnotherapy นะครับคือเอาจิตบำบัดโรคในกายของเรา มันเป็นไปได้ยังไงครับเอาจิตเนี่ยเราสั่งจิตนะบอกให้ตัวเองหายจากโรคภัยไข้เจ็บ มันเป็นไปได้ยังไงครับมีคอร์สเรียนนะครับ hypnosis hypnotherapy นะครับ ถ้าหลายๆคน hypnosis hypnotherapy แล้วก็มาเป็น NLP เนี่ย NLP คือการเอาเรื่องธุรกิจมาร่วมแต่ก่อน hypnosis กับ hypnotherapy นี่คือการ สั่งจิตรักษาโรค โดยไม่ใช้ยาสักเม็ดนะครับ เนี่ยเขาว่าจิตเป็นนายกายบ่าว นะ จิตสั่งกายยังไงก็ได้อยากให้เป็นอะไรก็ได้นะครับอยากหายจากโรคภัยไข้เจ็บก็ทำได้นะฮะ นะผมเขายกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลย เวลาเราหิวข้าวเนี่ยความรู้สึกหิวมันจะมาก่อนนะความรู้สึกมันมาจากจิตนะครับ ความรู้สึกมาปุ๊บแล้วยังไงครับกายก็ต้องเดินไปเข้าครัวใช่ไหมครับไปทำกับข้าวมาทานเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว กายเราให้ทำอะไรก็ได้นะครับ สรุปแล้วนะครับจิตของเราจะยิ่งใหญ่กว่ากายของเรากายของเราตายไปก็เป็นเพียงขี้เถ้าอย่างที่ผมว่านะครับแต่จิตเนี่ยเขาจะไปเกิดใหม่ ไปภพภูมิใหม่ไปอยู่ที่ใหม่นะครับถ้าคนทำดีก็ได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น อาจจะไปเกิดเป็นลูกคนรวยเป็นไปอยู่กับคนที่มีจิตใจเมตตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำชั่ว เราอาจจะไปเกิดไปกับอยู่กับคนยากคนจน แล้วก็มีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทกันอะไรอย่างนี้นะครับ หรือเราทำกรรมหนักๆนะฮะอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมันมีเท่านี้จริงๆครับมันไม่มีอะไรมากเกินไปกว่านี้เลยนะฮะให้เราเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วเราจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติ นะฮะเราจะได้รู้ว่าการสั่งจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง มันทำได้จริงนะฮะอยู่ที่เรานะครับว่าเราอยากจะกำหนดชีวิตเป็นแบบไหนอยู่ที่เราเท่านั้นเองไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้แม้แต่ฟ้าก็ไม่สามารถกำหนดชีวิตเราได้ เราเท่านั้นครับคือตัวกำหนดชีวิตของเราคุณอยากเป็นคนรวยคุณก็ กำหนดจิตตัวเองเอานะฮะ กำหนดจิตสั่งจิตขอเชื่อ ให้มีศรัทธาในทุกครั้งที่ขอเท่านั้นจริงๆครับ นะฮะ ไม่หลายๆคนยังว่าถ้าขอได้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำงานมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับความหมายก็คือว่าถ้าเราขอแล้วเนี่ย เรามีความศรัทธาในสิ่งที่เราต้องพูดอยู่ย้ำๆบ่อยๆนะครับเช้าก่อนนอนตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยเวลาว่างๆเราก็พูดอยู่เรื่องเดิมๆ พูดเรื่องเก่าๆพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆอยู่อย่างนั้นนะครับนะฮะ พูดแล้วก็ให้ปล่อยวางไม่ยึดติดนะพูดแล้วสบายใจ นะฮะเดี๋ยวมันจะค่อยๆมาเองนะครับมันไม่ใช่มันเงินลอยมานะฮะมันจะมาในเนื้องาน อย่างถ้าทำงานอย่างนี้อยู่งานท่านก็มาเยอะขึ้นนะกำไรก็มากขึ้นคนนั้นคนนี้มาซื้อสินค้าของท่าน ท่านก็ได้เงินเพิ่มขึ้นนะฮะมากกว่าเดิม จากเดือนละหมื่น 20,000เป็นเดือนละแสน 200,000อะไรอย่างเงี้ย มันจะประมาณนี้นะครับนะลองเอาไปทำดู นะ เราเอาจิตเราให้ควบคุมทุกอย่างในร่างกายของเราให้ได้ควบคุมความคิดของเราคำพูดของเรา การกระทำของเรา นะฮะที่มันมาจาก กายหยาบของเรานี่แหละ ควบคุมมันให้ได้นะครับถ้าคุณควบคุมมันได้แล้วทุกอย่างมันจะง่ายดาย ในชีวิตนี้นะครับง่ายดายคุณอยากได้อะไรให้คุณดีดนิ้วเอานะฮะแค่นั้นจริงๆครับนะ โอเคนะครับเนาะก็ มาแนะนำนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้กันนะฮะก็อยากให้ทุกท่านลองเอาไปทำดูผมทำมาแล้วถ้าเห็นผลนะผมถึงมาบอก ถ้าไม่เห็น ถ้าไม่เห็นผลผมจะไม่กล้ามาบอกนะฮะเพราะผมทำมาแล้วประมาณปีหนึ่งเนี่ย มันเห็นผลเยอะแยะมากมายหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตมันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับ จากการอธิษฐานขอเนี่ย ผมจะขออย่างเดียวตื่นเช้าขึ้นมาผมก็จะอ้าแขนอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะขอให้เงิน10 ล้านนะฮะไหลเข้ามากองอยู่ในมือ ของฉัน ตอนนี้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพูดอยู่อย่างนี้นะครับ คนข้างบ้านเขาได้ยินเขาอาจจะว่าไอ้อันนี้เขาบ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะฮะเราทำไปเถอะครับทำแล้วสบายใจนะ ทำแล้วอย่าไป เบียดเบียนคนอื่นนะ ทำด้วยความสบายใจแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเอง
1 ปีเต็มที่ผมได้ทำการทดลองสมุนไพรสำหรับคุณผู้หญิง ผมได้ทดลองกับผู้หญิงมามากกว่า 20 คน โดยอัดเป็นแคปซูลแบบนี้ครับ ให้คุณผู้หญิงได้ไปลองทานดูสำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหาปวดท้องเมน เป็นตกขาว มีกลิ่นภายใน ช่องคลอดหลวมไม่กระชับ มดลูกอักเสบ เป็นสิวเป็นฝ้า ทุกคนที่ทานก็บอกว่าอาการดีขึ้น และหายเป็นปกติ ตลอดระยะเวลา 1 ปีนั้น ผมได้พัฒนาสูตรสมุนไพรมาเรื่อยๆ จนได้สูตรที่ลงตัวที่สุด ผ่านการทดลองมาแบบเห็นผลแบบ 100% ผมจึงได้นำสมุนไพรตัวนี้ไปขออย.ในนามผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพอนเดล่าและได้จัดทำในราคาที่ถูกย่อมเยาสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ ถ้าไม่ดีจริงไม่เห็นผลจริง เราจะไม่กล้าผลิตเลย อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองพอนเดล่าเหมาะสำหรับผู้ที่ผ่านการทานยา อาหารเสริม ใช้ครีม เซรั่มราคาแพงๆมาแล้วมากมาย แต่ไม่เห็นผล สิวยังเต็มหน้า ฝ้ายังเต็มหน้ากระยังเต็มตัว ลองเอาพอนเดล่าไปทาน แล้วคุณจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทานโดยเด็ดขาด